Bass in your face.
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by Boong นะคะ วันนี้เนาะจะมานำเสนอรุ่น XLT 4 ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะ มาดูกันค่ะว่าแต่งอะไรบ้างนะ เริ่มต้นด้วยชุดกระจังหน้า F150 ค่ะ สวยๆ หล่อๆ กันไปเลย ต่อด้วยไฟหน้ามัดแตงค่ะ 3 สเต็ปเนาะพร้อมกับตัว ลูกแก้วสีฟ้าค่ะ มาดูด้านข้างกันจ้า คันนี้แต่งเรียบๆดุๆนะคะ สวยงามเนาะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว แม็กขอบ 16 ค่ะ ยางมอนเตอร์ AT3 เรามาใส่ครอบแก้มเพิ่มเติมค่ะ เพราะตัวจริงๆ เขาจะเป็นโครเมียมนะคะ เสริมหล่อด้วยคิ้วกันสาดและราวหลังคาด้านบนจ้า มาพร้อมกับเบ้ารองมือ มาดูสุดหล่อของเราอีกอย่างนึงค่ะ ตัว roll bar นะคะ เป็น roll bar แขนยาวค่ะของ Outlander ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงมาก มาต่อด้วยไฟท้ายจ้า ไฟท้ายตัว C สวยงามเนอะเป็นไฟท้าย LED สวยไหมคะ ดูด้านหลังจ้า ด้านหลังเป็นชุดกันชนเหล็กนะคะ เป็นของ Outlander เหมือนกันเนาะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ภาพก็จะมืดๆหน่อย คุณลูกค้าคนไหนสนใจโปรโมชั่นแบบไหนคะ ทักมาได้เลย ส่วนคันนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 69,900 บาทจ้า แต่งแบบนี้สวยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคนไหนสนใจทักเฟซทักแชททักไลน์ได้ทุกอย่างเลยจ้า ขอบคุณค่ะ